ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม MIMos วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Golden Spatula ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมทุกคนเราเสียงอ่อยๆ ดูไม่ไม่ค่อยมีแรง สาเหตุแรกคือยังไม่ได้นอน สาเหตุที่สองคือกูเศร้า <laughs> เรามาพูดถึงเอ่อจิบิตัวใหม่ดีกว่า ค่อนข้างน่ารักเลยนะ นางชื่อว่า คิวคูตีนกาเวนนะฮะ น่ารักมาก ตาสองข้างไม่เหมือนกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคนนี้คือ ผู้พิทักษ์สายหมอกแห่งมองโกเล่นะฮะ โรคุโดมุคุโร เออ มาดูท่ากำจัดคู่แข่งกัน ฉันชอบมากเลย เออ นี่ สาวเมดคาเฟ่แบเบล ตัดออมเล็ตไข่เจล โอเค เราขอลดเสียงนิดนึงนะทุกคน โอเค เรามาเล่นกันเถอะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงเศร้า อ่า จิบิที่เราจะเล่นวันนี้คือจิบิงูเขียว <laughs> งูเขียวหางกระดิ่งเป็นสัตว์คุ้มครองนะทุกคน สาเหตุที่เราเศร้าคือเราไปอ่านเว็บตูนมาไว้เธอ แค่ <laughs> นั้นเลยแล้วคือแบบดิ่ง อ่านไปเมื่อคืนดิ่งจนถึงตอนนี้เลยทุกคน มันเศร้ามากเลยอะ <laughs> ลูกนี้กูไม่ทำสิ่งนั้นดีกว่า ก็คือเว็บตูนที่ฉันไปอ่านมาเนี่ย นางมีชื่อเรื่องว่า ทำไงให้พระอภัยรัก น่าจะชื่อนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด เออ มันเป็นเว็บตูนที่อยู่ในกระด้าวเว็บตูนมาก่อน หรือ หรือเรียกว่าคาคาเว็บตูนนะทุกคน ฉันเรียกว่ากระเด้ากระเด้าเว็บตูน อืม หรือเว็บตูนสีดำนั่นแหละ คือตอนนี้เรื่องนี้มันเข้าเว็บตูนสีเขียวมาไง เออ แต่ original เขาเป็นของเว็บตูนสีดำ เออ แล้วด้วยความที่มาอยู่ในเว็บตูนสีเขียว นางมีแพ็คเหมาจ่าย สามเก้าเก้าเหรียญ สามารถซื้อทุกตอนได้เลย และแน่นอนฉันก็เติมไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเพื่อซื้อทุกตอน เพราะว่าอ่านไปประมาณ ห้าหก ตอนเนี่ย คือแบบอยากอ่านต่อมากก็เลยซื้อ แล้วทุกวันนี้คือฉันจนมาก เออ <laughs> ไม่มีอะไรแดกแล้วทุกวันนี้ โอเค เราเก็บของกันนะ คือมันจบแบบ happy end ก็ก็จริงนะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจุกอก <laughs> ตอนจบมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ เก็บเชม เก็บอันนี้ เราจะขายตัวนี้ทิ้งนะ เออ เก็บอันนี้มา ใส่อะไรอ่ะ ใส่ Conqueror แล้วกันนะทุกคน เออ จะเล่น sniper ไหม ไม่เล่น โอเค เก็บ Soul Scroll มา คือวันนี้อยากตบคนให้หายเศร้าทุกคน หรือฉันไม่รู้ว่าฉันจะโดนคนอื่นตบไหม อะไรอะ sniper เหรอ โอเค ไงต่อวะ ใส่เชบารอนไปขู่ๆนิดนึงเผื่อมันจะออกเชบารอนให้ ตัวละครช่วยในวันนี้เป็น เอ่อ เจคแคทเธอรีนนะฮะ จะมอบทอมให้เราในทุกๆ phase ทุกคน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกฉันไม่มี energy ในการอัดคลิปเลยวะ ฉันควรตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี จริงๆตอนแรกอ่ะ ฉันกะจะว่าฉันจะมาเบียวเป็นแบบคำพูดในอดีตอะไรเงี้ย เองเจ้าข้า อู้ อู้ จริงๆ เอาอันเนี้ยรีหาซิลโก้ก็ได้นะ อันที่สองอ่ะ แต่เราเล่น Conqueror Emblem ก็ได้ ใส่อะไรดีอะ อัพ ใส่แท้งอีกตัวเหรอ เอาใส่อันนี้ใส่ Conqueror Emblem ไม่อัพ ขายทิ้ง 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 โอ้ โอเค น่าสนใจนะนะ น่าสนใจคือเราอาจจะหา ไวโอเลตมา มาแทนตัวอย่างแวนเดอร์ก็ได้ เพราะว่าไวโอเลตจะเสริม combo ที่ทำให้ตัวนี้มันแรงขึ้น เพราะเราตัวเรามีตัวนี้เป็น damage แค่ตัวเดียวไง เฮ้ย กูได้กลิ่นคนแพ้ คนนั้นก็คือกูเอง นี่กูเศร้ามาแล้วกูจะ โอเคกูชนะ <laughs> ก็เลยจะบอกเลยว่ากูแพ้ คนนี้ก็เล่น Conqueror Emblem เหมือนทุกคน เราขอไปส่องคนอื่นก่อนนะ โอเค โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ดอกเบี้ยเพิ่มว่ะ โห ค่อนข้างดีเลยนะ เออ โอ้ คนนี้ก็มีของซ้ำ ได้รับความเร็วว่ะ
Friends just get in the way.
ฉันพูดถึงไหนแล้ววะ เกี่ยวกับเว็บตูนเรื่องนี้ คือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนทุกคนไปอ่านดูมาก คือจริงๆอ่ะ ฉันอ่ะเห็นเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยมั้งที่โฆษณามันยังครึ่งอยู่ เออ มันเป็นคลิปโฆษณาที่ขึ้นใน YouTube อ่ะเธอ ฉันเห็นคือแบบฉันอยากอ่านมาก แต่ฉันก็ลืมเลยว่าเธอว่ามันมีเรื่องนี้อยู่บนโลก <laughs> เออ พอเห็นอยู่ในเว็บตูนสีเขียวก็เลยแบบ <gasps> เข้าไปอ่านเลยทุกคน ขอค่าไวโอเลตก่อนได้ไหม เอื้อ อ๋อเขาเล่นเป็นซิลโก้อ่ะทุกคน เขาไปเปิดตลาดที่มีตัวสีดาวเว้ย แวนเดอร์ อืม ขออนุญาตนะแวนเดอร์ลากอน โอเคเราจะใส่ตา Conqueror ให้ อย่างน้อยตัวละครนี้มันก็แรงขึ้น แล้วก็ฮิลได้ด้วย ฉันก็จำไม่ได้แล้ว เพราะฉันจำได้ว่าโฆษณาที่มันขึ้นอ่ะ มันมีเพลงด้วยเว้ย ถ้าจะไม่ผิดมันร้องว่า อะไรวะ อะไรไม่รู้อะทุกคน ฉันนึกไม่ออกอะ รอเธอสักทีอะไรสักอย่างวะ ช่วงท้ายอะมันจะร้องแบบ feel อะไรไม่รู้ โอ้นึกไม่ออก ทุกคนก็ลองไปหาคลิปดูแล้วกันนะ คลิปโฆษณา คลิปนั้น ที่ฉันพูดถึง แล้วทุกคนก็จะทักมาถามว่า ว้าว ทำไมเลือดกูเยอะจัง อยากได้คามิวจังเลย แต่ไม่ได้แล้ว ขอดูก่อนเขาเล่นอะไร โดมิเนเตอร์ <coughs> เออ โอเค ฉันขอแล้วกัน โอ้ย มีเลนนี่ด้วยเหรอ อยากได้เลนนี่อยู่นะ อืม โอเค ฉันจะเก็บดาบไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าดาบสามารถทำตา Conqueror ได้ ตานี้ฉันจะลองก้ำกลืนฝืนทนดูแล้วกันนะทุกคนว่า ฉันจะสามารถทำสิบ สิบอะไรวะ โอ้ยไม่ไม่สิบดิเออ เก้า Conqueror ได้ไหมเนี่ย เก้า อยากจะเปิด stack เทพแห่งสงครามดู จบดีนะทุกคนเรื่องนี้จบแบบ happy end ฉันพูดไปยังวะ เริ่มง่วงแล้วเริ่มหลอน รู้สึกว่า รู้สึกว่ามึงใช่ไหม กูจำชื่อมึงได้นะ ที่เป็นคนเอากระทะไป มึงนี่แหละ ถ้าเราได้กระทะเมื่อกี้มา มีโอกาสทำเก้า Conqueror ได้นะ เราต้องไปหาลุ้นกระทะจากที่อื่นแหละ จริงๆตะหลิวว่าจะดีกว่า สีดาวมาจากไหนวะ ขอดู ทำไมไม่ออกมาเป็นไวโอเลตอะ อยากได้ไวโอเลตอะ ฉันดูงอแงมากเลยทุกคน ช่วงนี้ฉันจะเก็บเงินไปก่อนแล้วนะ ให้ได้ห้าสิบ หลังจากนั้นฉันจะรีบอัพเวลให้ถึงเลเวลเก้าให้เร็วที่สุดทุกคน ที่อยากได้เลเวลเก้าเพราะว่า อยากได้โมเดไคเซอร์มาแบก เป็นตัวละครที่ดีมาก โอเค ส่วน Quick Fighter เนี่ย ถ้าได้เสวิกามาจะดีมาก แต่ขั้นต่ำเราเอาเป็นตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันจะเล่นคู่กับ ชื่ออะไรวะ กเวน ไม่ได้ชื่อนั้นดิ ชื่ออะไรวะ สเวนเออ กเวนเฉย ถึงมันจะออกเสียงคล้ายกันแต่ฉันออกเป็นกะนะ ไม่ใช่สะ อ๋อ ถึงเวฟมอนแล้วทุกคน อ่ะ เราดูซิเราได้อะไร ฉันไล่แกออก อุตส่าห์ได้สองดาวมาก็เปลี่ยนนิดนึง จริงๆ ถ้าเมื่อกี้ออกมาเป็นแอปเปซ่ามันจะดีมากเลยนะ หมายถึงที่มันมีรอบออกมาสี่ดาวสองตัว เออ เพราะว่าแอปเปซ่าก็เป็นหนึ่งใน Conqueror คือฉันคิดว่าสวินมันหาง่ายอยู่แล้วไง มันเป็นตัวละครสามดาวมันอย่างน้อยอย่างน้อยมันก็มีโอกาสออกอะ โอเค เราจะ craft เป็นสองอันนี้ แมลงกุจจี้นะทุกคน เอาไงดี โอ้ ได้เงิน เออ อยากจะอัพอันนี้มากเลยอะ แต่เอาเป็นของแท็กก่อนละกันทุกคน เออ ใส่ให้กับตัวนี้ ส่วนอันนี้ใส่ให้เลว อาจจะถอดจากเลวทิ้งแล้วเอามาใส่ให้สเวนในอนาคตก็ได้นะ ตัวละครนี้ยังไม่สองดาวเลยฮะ โอ้ เราแพ้ทุกนะทุกคน ตอนนี้ไม่ไหวแน่นอนอะ ถึงตัวละครเราจะเยอะกว่าแต่เราสู้สามดาวไม่ได้อยู่แล้ววะทุกคน ตัวละครนี้ก็สองดาวด้วย โอ้ย น้ำมูกก็ไหลแฟ่ๆเลยทุกคน ถ้ามันตีตัวละครสามดาวเมื่อกี้มีโอกาสตายอยู่นะ เรามาลุ้นกันทุกคนว่าเราตอนนี้เราจะได้ลุ้นอะไร เออ เศร้าอ่ะทุกคน ฉันคงจะไม่อ่านอะไรเศร้าๆไปอีกนานเลย คอนเพนนิ่งคืออะไรอ่ะ รีสิ รีฟอร์เก็ต คืออะไรวะ โอโอเค เราลองอันสองก็ได้ ไม่เข้าใจนะมันหมายถึงอะไรแต่ก็เอามาก่อน อ๋อได้ตาทูบบาวอ่ะทุกคน เราผสมสองอันนี้เข้าด้วยกันได้ของดีมา เราอัพขึ้นเลเวลถัดไป เอาเป็น sniper เฮ้ย มันจบแบบอย่างอื่นไม่ได้หรอวะ <laughs> เศร้าอ่ะ ทุกคนต้องลองไปอ่านดูนะเว้ย ถึงว่า ถ้าไม่ได้เติมซื้ออ่ะ มันจะได้วันละหนึ่งใบไว้เธอให้มาเปิดอ่าน แต่มันเปิดให้อ่านฟรีห้าตอนนะทุกคนที่เหลือก็คือรอเปิดอ่านหนึ่งตอนหนึ่งวัน มันจะรีทุกๆตอนเที่ยงนะทุกคนเออ แต่ถ้าเป็นคาคาเว็บตูนเนี่ยมันจะเปิดฟรีถึงตอนถึงตอนที่สี่เออ แต่คาคาวเนี่ยมันจะรีแบบครบรอบหนึ่งวันเลย สมมุติว่าเปิดตอนบ่ายก็จะครบอีกทีตอนบ่าย เออ ประมาณนั้น เอาตัวนี้นะทุกคน ยังไม่เจอสเวนเลยอะ เอานี่มา โอเค ขายตัวนี้ทิ้ง ได้ออกมาเป็นทานฟอร์ม ใส่ให้นี่ไป จริงๆใส่ให้ตัวนี้น่าจะดีกว่านะ โอ้ มันก็ damage เวทเหมือนกันนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราใส่ให้ ตัว นี้ไปก่อน แล้วก็ยืนหน้า เอ้ย ยืนหลังน่าจะดีกว่าปะวะ ทำพลาดไปแล้ว โอ้โห เวลเจ็ด สู้ไม่ไหวหรอก คนนี้ก็ Conqueror เหมือนกันนี่ ไม่จะเล่น Conqueror อะไรนักหนาวะ โอ้ย คอน โอ้ โอ้ คนสุดท้ายแพ้แล้วเหรอ ไหนว่าคอน คอน คอน มีคอนสามคน แล้วตอนนี้คือกูอยู่โหลสุด เพราะอีซาเวนมันไม่หามาหากูเลย ขอดูสิ โอเค อ้าว ถึงตาเลือกแล้วเหรอ อ้าวอีเหี้ย ใจเย็นนะทุกคน เมื่อกี้เราไม่ได้หัวร้อน สัตว์หน้าหีอุ๊ย ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะทุกคน พอดีว่า เราก็เป็นคนแบบนี้แหละ หัวร้อนแล้วหยุดไม่ได้ คือแม่งเอ้ย อยากได้ตะหลิวอ่ะ มันจะทำเก้า Conqueror ได้อ่ะ วันนี้หมดหวังแล้วมั้ง แม่งเอ้ย อ่านนิยายมาก็เศร้า แถมเป็นอะไร คอมอะไรที่กูจะเล่นเนี่ย ทำไมมีคนเล่นเยอะจัง ก่อนที่ฉันจะมาอัดคลิปนี้ จริงๆฉันอัดไปแล้ว แต่ฉันรู้สึกว่ามันซึมเศร้าเกินไป ก็เลยอยากอัดใหม่ ตอนนี้กูไม่สนแล้ว กูจะลงอันนี้ เพราะว่าอะไร ขี้เกียจแล้ว คือเกมแรกฉันเจออะไรรู้ไหมทุกคน กูเจอรีเบล รีเบลสามคน รวมตัวกูเอง มันตัดคอมกู ขายอันนี้ทิ้ง ขึ้นเลเวลเจ็ดเลย ตัวละครเขาดีจังเลยนะ อ๋อไอสัตว์มึงนี่เองเหี้ย ที่แย่งตะหลิวกู เราไม่ได้หัวร้อนนะทุกคน เกมมันก็แบบนี้แหละ มีแพ้มีชนะ กูเปลี่ยนคอมหนีไหมไอสัตว์เหี้ยแล้วก็ปัดถล่มพวกแม่งเลย ไม่หัวร้อน ไม่หัวร้อนลูก ลูกเราเป็นคนดี จริงๆในเรื่องเนี่ย เอ่อ อะไรวะ ฉันชอบสินสมุทรมากเลยในเรื่องนี้ น้องน่ารัก เออ เราจะเอาเรนนี่มานะทุกคน เดี๋ยวในอนาคตอาจจะทำเรนนี่ขึ้นสองดาว สเวนมันหายไปหัวไปไหนของมันวะ โอเค ขึ้นเลย แอมเปซ่าไม่ก็ไม่โผล่หัว สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่แปลกหรอก มันก็น้อยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเก็บเงินเพื่อขึ้นเลเวลแปดนะทุกคน เออ อาจจะขึ้นได้นะทุกคน โอเค โอ้ คอมนี้เขาเล่นเด็กแว้นว่ะทุกคน ทุกคนจะเด็กแว้นมาก เออเลนนี่ ดูดมันยับเลย ก็แพ้อยู่ดีนะทุกคน เออ ไม่ไหวอ่ะ
I belong.
เราอาจจะตายแล้วทุกคน
All belong here.
นี่คือพยายามสู้สุดฤทธิ์เลยนะเว้ยเธอ แคทเธอรีน เธอมาเพื่อกอบกู้ใช่ไหม โอเค แคทเธอรีน ฉันนึกถึง เอ่อ การตั้งทีมก่อนนะ โอเค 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 transform อืม โอเค ได้ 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 เราจะทำยังไงให้แคทเธอรีนเราเป็นคนแบกใช่ไหมทุกคน ง่ายมากเลยทุกคน อ่า เราแค่ต้องลุ้นของ โอเค ได้เลย อ่ะ โอ้ สเวนว่ะ อันนี้เป็น transform สิ่งที่เราจะอัพใช่ไหม เอ่อ เราอัพอันนี้เพิ่ม ใส่ให้เลนนี่ ได้สองมานามา ขายตัวนี้ทิ้ง เอานี่ลง ใส่ อันนี้ให้นาง อันนี้ แล้วก็ดาบตีไว อืม ถ้าหลังจากนั้นใช่ไหม ตัวละครที่เอาต้องเอาออกคือตัวนี้ Sentinel อ่า Sentinel ได้ Sentinel ได้ ฮะ กูยังสู้ไม่ไหวอีกเหรอ
Freeze.
กูกดยอมให้มันจบๆไปไหมไม่เธอ ฉันจริงจังมากเลยนะเว้ยที่ฉันจะมาชนะวันนี้เพราะว่าฉันอยากมาฆ่าคนให้มันหายเศร้า โอกาสเขียวสุ่มห้าดาวสองตัวก็ได้นะเธอ หาตัวมาแบกเพิ่มหน่อย ว้าว ขยะ ทุกคนไม่ได้ยินใช่ไหมที่ฉันพูดเมื่อกี้ว่าที่ฉันพูดว่าขยะ โอเค เฮ้ย แอปเปซ่ามันหายหัวไปไหนของมันวะ เออกว่าจะมาต้องให้กูบน เอาเลนนี่ออก ขายเลนนี่ทิ้งใส่ให้ แอปเปซ่า โอเค โอ้โหมันสามดาว กูที่บางตัวแทบยังไม่ขึ้นดาวเลยซ้ำ เออทุกคน Conqueror ทุกตัวของฉันอะ มันยังไม่ขึ้นดาวสองเลย สักตัวเลยนะทุกคนมันยังไม่ขึ้นสักตัวเลย ชนะไหม โอเคชนะว่ะทุกคน หรือเปล่า โอเค เอาให้มันสะสมนะทุกคน โอ้ มีคน Conqueror อีกแล้วเหรอ หนึ่งคอน เออ โอเคอันดับหนึ่งก็ทำหก Conqueror เรียบร้อยเราเก็บของกันนะทุกคน แหมขยะ <laughs> ขายทิ้งแม่งเลย เออเราจะไม่นะทุกคน ไม่ลง ไม่สิเรียกว่าไม่อัพขึ้นดาว เพราะตัวละครที่เราอยากเล่นจริงๆคือวิเออ เฮ้ย สู้ไม่ได้ เอื้อ ทุกคนเหลืออีกหนึ่งรอบเราก็จะตายแล้วทุกคนทุกคนจะไม่ไม่ไม่ต้องดูคลิปอีนี่ต่อแล้ว ทำไมอ่ะ แพ้อีกแล้ว แรงตกแน่เลยอ่ะ อันดับเจ็ดน่าจะเสียเลือดมากแน่เลยอ่ะ ไม่เห็นมีกระทะหรือตะหลิวอะไรเลยอ่ะ เอาแอปเปซ่าก็ได้ทุกคน แม่งเอ้ยกูเล่นอะไรทำไมมีคนมันแบบไม่แย่งเล่นตลอดเลยวะ ตาสองกูว่าโดนแย่ง sniper ทำไมอ่ะ เหี้ยจะร้องไห้ กระถาตะหลิว กูไม่ได้หัวควยเลยเลย แล้วกูเอาค้อนทุบมาทำไม เพิ่งสองดาวเร็วเร็วเพิ่งสองดาว เย้ เรามี Conqueror สองดาว ตัวแรกแล้ว ดีใจจังเลย ขายทิ้งแม่งเลย ใส่อันนี้ให้ตัวนี้ ใส่อันนี้ให้ตัวนี้ อีกรอบ วิ ใส่วิแทน ขายทิ้ง เราจะเอาไอเทมนี้ให้วินะ โอเค วิใส่ มาดูกันทุกคน เราจะไหวไหม ว้าว โอเคเลยนะทุกคน ยืนไม่ไหวแล้ววะ แหม เฮ้ย มึงยังไม่ให้กูจบคลิปอีกเหรอ กูขี้เกียจเล่นแล้ว แหม ออกดีด้วยนะ ออกดีจังเลยนะคะ ได้ Conqueror ด้วย แม่งแต่กูไม่ได้ตะหลิวไง ใส่ให้วาย วิ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ โอเค เอาอันเนี้ย ให้วิไปไปต่อยแม่งเลยลูก เสวิกา งั้นเหรอ เอ่อ อัพขึ้นเลเวลถัดไปแม่งเลยแล้วกัน เออ สี่ Quick Fighter เป็นไง สเวนใช่ไหม เอาสเวนสองดาวแม่งเลย เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตรอดไหมนะทุกคน เดี๋ยวในอนาคตเราจะถอดของออกจากแอมเปซ่ามาใส่ให้ ชื่ออะไรวะ เธอชื่ออะไรอ่ะ เสวิกา <laughs> ลบเกมทิ้งได้ไหมสัตว์ ไม่ไหวแล้ว แต้มลดเยอะแน่เลยอ่ะ ฉันรู้แล้วฉันตั้งชื่อคลิปอะไร อะไรวะ เมื่อคนเศร้าต้องมานั่งอัดคลิปเล่นเกม <laughs> มันจะแซดขนาดไหน หัวร้อนนะเธอ อีกนิดเดียวก็จะทำก้าวคอนได้แล้วเปล่า ไม่เงยโดนแย่งอ่ะทั้งที่เลือดอยู่ต่ำสุดอ่ะมันก็ยังโดนแย่งอ่ะ มันชอบหมุนไม่ที่ตรงข้ามอ่ะแล้วกูจะวิ่งยังไงให้ทัน ไม่เงย กูไม่นอนแล้ว เราไปนอนแล้วทุกคน กูดีนะมัน แต้มมันเหลือน้อยอยู่แล้วอะ แล้วแต้มมันเหลือเยอะมันมันลดเยอะ เมื่อคนเศร้าต้องมาเล่นเกม <laughs> โอ้ยเป็นชื่อคลิปที่น่าสนใจนะ เราไปแล้วนะทุกคนเราไปนอนแล้ว ให้เราหายเศร้า กูจะจำชื่อพวกมึงไว้ ไอคนที่มันแย่งตากู กูจะจำชื่อพวกมึงไว้ และแน่นอนว่ากูจำได้ด้วยว่ามึงเป็นใคร คนที่ เอากระทะ และตะหลิวของกูไป ฉันจะฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร แต่ฉันฉันเจอแกเมื่อไหร่ วันนั้นฉันจะเอาจริงด้วยการฉันจะหยิบซิลโก้ออกมาเล่น <laughs> ฉันไปแล้วนะทุกคน ยังไงก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอหรอกเพราะส่วนใหญ่ฉันไม่ค่อยได้เล่นตอนเช้าด้วยแหละเออ ไปแล้วจ้ะทุกคนดูคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะถึงเราจะโกรธจริงก็ตาม บ๊ายบายจ้า